ครับผมก็กลับมาพบกับคอเด็ดอีกแล้วนะครับผมคอคิดกับเสื้อสีชมพูของเขานะครับโอ้โห ก็ตัวมันค่อนข้างจะดำเลยนะเนาะต้องเปลี่ยนเป็นชุดสีชมพูบ้างจะได้บ้องแบ้วขึ้นมาหน่อยหนึ่งโอ้โหนี่อยู่ในเกม Dead by Daylight กันแล้วครับผม เย้เฮ้ยอะไรนะเฮ้ยโมริเหรอวะ ชิบหายละโอเคครับผม ก็ไม่ค่อยเจอหรอกโมริโอเคในเกม Dead by Daylight อีกแล้วกับคอคิดที่เสื้อสีชมพูมาได้แค่ค่ากรเห็นได้ชัดๆจะได้มาจูโชว์แบบเท่ๆนี่ก็จะว่าเป็นนะครับผม ลองทำความเข้าใจนะครับผม ลิ้นพันจริงๆเลยคือจูไม่เป็นอะทำใจ เราจะอยู่เฉยๆเนียนๆของเราปั่นไฟไปแล้วก็รีบๆวิ่งออกนะครับผม ก็จะรีแรงแล้วก็แรง13ก็สุดยอดแล้วเก่งมากเก่งมากเพื่อนโอเค เดี๋ยวเรารอเกมก็เดี๋ยวไปเรื่อยเลยอ้าวหายมาแล้ว ช่วยจะตัดทำไม นี่ลงแสดงการบำบัดโอเค ชมพูบ้องแบลเห็นสดใสสีตาเอาจริงมันไม่บ้องแบลมากนะจริง โอเคไปเลยเพื่อน เราจะไปปั่นไฟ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 กันโอเคครับผมพวกที่ผมมาก็เป็นช่วยตัวเองที่หมายถึงว่าฮิวตัวเองครับผมไม่ต้องให้เพื่อนฮิวให้ ตัวที่สองเป็นแมวทางขวาจะเห็นฆาตกรเห็น จะเด้งเมื่อมีฆาตกรอยู่ในละแวก ประมาณ 3-6 เมตรประมาณนั้นแหละย่อทำไมเพื่อนจะย่อด้วยก็ได้ย่อเดี๋ยววิกาดังย่อ โอเค perk ข้างล่างก็เป็น perk เห็นเพื่อนที่บาดเจ็บนะครับผม จะได้เข้าไปช่วยได้ก็ได้เต็มตามนั้นแหละแล้วอ๋อนั่นไง perk เพื่อนบาดเจ็บแล้วโอเค perk ที่สี่ก็เป็น perk เห็นฆาตกรเมื่อ อะไรแล้ววะอ๋อเมื่อเครื่องปั่นไฟเสร็จอุ้ย หายล้มหนึ่งสวยพี่สวยนี่เครื่องปั่นไฟอยู่ไหนวะเนี่ยจริงๆผมหาเครื่องปั่นไฟอยู่แต่เพื่อนล้มซะแล้ว ช่างแมงเจอแล้ว ช่วยปั่นเลยเพื่อน ช่างแมงครับช่างแมงตัวอะไรยังไม่รู้เลยว่าเขาเป็นตัวอะไร เฮ้ยอะไรนะ อะไรวะลินเหรอเนิร์ดลิน ไม่ใช่เนิร์ดแต่ผมได้ยินเสียงนะ น่าจะเป็นน้องลิน น้องลินอีกแล้วเหรอน้องลินนี่ผมจุกไม่เป็นผมไม่รู้ว่าทำไมได้นะมัน ใช่ดินหรือเปล่าใช่ดินบอกช่วยก่อนนะ เพื่อน ไปไปไปเดี๋ยวแต่แรก เดี๋ยวตัวแรกเดี๋ยวแต่เอ้าเพื่อนตัวเนื้อคนหนึ่ง นั่นทางขวาน่ะเพื่อนตัวเนื้อคนหนึ่งเดี๋ยวต้องฮิวเพื่อนฮิวเพื่อนฮิว ดิไปไหนฮิวดิโอเค มาโอ้ยล้มอีกแล้วผมล้มถี่มากเลยเพื่อนเรา ล้มถี่เนี่ยเฮ้ยทำไม skill check มัน lag วะ มันกระตุกดูเช็คเพื่อนเห็นมันกระตุกหรือเปล่าในวิดีโอไม่แน่ใจนะแต่ที่ผมเล่นอยู่มันค่อนข้างกระตุกเลย คือภาพมันไม่กระตุกนะแต่เมื่อกี้รู้สึกว่า skill check มันกระตุกเป็นไรวะโอเคเดี๋ยวโอเคครับผมเครื่องปั่นไฟเสร็จแล้วเครื่องปั่นไฟเสร็จแล้วนั่นไงเราเห็นว่าก่อนนะเฮ้ยมันจะเป็นลินนะตั้งตรงนี้ไปไม่ได้อะ ดี ลิน เหรอ ลินอีกแล้วน้องลินมันจะเรียกอะไรนะ จะพุ่งมาไม่ได้พุ่งแบบหายตัวแล้วก็ฟิวเฟดเฟดมาอ้าวครับแมวเด้ง เพื่อนกลัวเพื่อน มันต้องใจถึงใจถึงใจถึงเอ้ย skill check มันค่อนข้างจะ lag ออก เฮ้ยจะหลุดเลยเมื่อกี้โอ้โห คือในวีโอมัน lag หรือเปล่าว่าแต่ผมเล่นนี่มัน lag มากเลยนะ skill check อะมันกระตุกอะแต่ภาพไม่ lag นะโอเคได้ละ ขาเป็นของที่แล้วมั้ง skill check มันแบบกึกกักกึกกัก เป็นไงวะด้วยพอเกมที่ผมเปล่าไม่แน่ใจนะครับผม โอเคผมปรับภาพมาสว่างเลยไหมเนี่ยสว่างหรือเปล่าว่าไม่รู้นะให้สว่างขึ้นสักนิดนึงอ่ะโอเค เสร็จแล้ว อีกนิดนึงก็จะเสร็จแล้วเครื่องนี้รีบหน่อยรีบหน่อยเพื่อนวิ่งไปก่อนเพื่อนจุ๊ไปก่อนผมจังหวะนี้เพื่อนจุ๊อยู่นะครับ ผมยังไม่ได้จุ๊เลยผม ไม่มีใครเห็นผมอ่ะผู้สาวใส่ชุดสีชมพูมาแล้วยังไม่เห็นอ่ะโอ้น้อยใจแม่คอดิคอคิดแล้วน้อยใจ คอคิดต้องไปนวดนะครับเอ้ยโทรเส้นไฟชิบหายเดี๋ยวแป๊บนึง ช่างแม่งเส้นไฟช่างแม่งช่างแม่งช่างแม่ง เอาเครื่องไฟดีกว่าผมเราช่วยเพื่อนดีกว่าเพื่อนคุณจะถอนน้องเส้นไฟอ่ะถูก ใช่ปะไอ้คนนั้นอะลอรี่สโต๊น่าจะถอนแล้วช่างมันเลยเดี๋ยวไปปกติโอเส้นไฟเนี่ยต้องแบบตื่นตูมใช่ไหมต้องแบบต้องถอนใช่หน้าเพื่อนถอนนะหรือเปล่าใช่เพื่อนถอนนะเราต้องแบบตุ้มตามตุ้มตามใช่ไหมผมไม่สนใจผมขี้เกียจสนใจ โอเคเพื่อนจะปั่นเพื่อนนี่ไหมเพื่อนเอาปั่นได้คนเดียวนะผมจะปั่นสองคนดีกว่า เดี๋ยวผมต้องวิ่งต้องหาต้องฉีกไปช่วยเพื่อนนะครับผม โอเคโอ้โหตาต่อตาเลยไม่เห็นเมื่อกี้โอเคเพื่อนมาฮิวเพื่อนมาฮิวช่วยเพื่อนหน่อยวะเดี๋ยวผมช่วยเพื่อนดีกว่า ต้องไปทางนี้เดี๋ยวอ้อมไปทางนี้ โอเค โอ้ยยังมีเครื่องปั่นไฟอยู่หนึ่งเครื่องนั่นไงเจอแล้วโอเคยังมีเครื่องไฟอยู่หนึ่งเครื่อง โอเค ได้อยู่โอเคเพื่อน เอ้ยมีคนช่วยเพื่อนเปล่าวะ มีคนช่วยแล้วนะผมก็จะช่วยแล้วนะ มีคนไปช่วยแล้วเย้สู้ๆผมกดโซโล่มาอีกแล้วนะครับผม คอเคสสีชมพูเพื่อนสู้ๆเพื่อนแมวเด้งนะมันจุกอยู่เดี๋ยวเปลี่ยนสีมันก็ จะจุกง่ายๆนะผม เป็นไงถึงพัฒนาขึ้นเยอะโอเค อุ้ยชูอุ้ยเกือบดูแล้วเมื่อกี้แบบกระตุกอะเกือบดูเลย เกือบแตกแล้วไม่ล่ะ ไม่เพื่อนไม่ใจเย็นเพื่อนโอ้ยเพื่อนจุกจุกจุกไปเพื่อนสู้ๆเพื่อนเรารู้ว่าไอ้ทำได้โอเค อ้าวเจ็บคอ บ่นไม่นานก็เจ็บคอตอนนี้เอ้ยเดี๋ยวพักเจ้าเบลเฮ้ยยังไม่มาโอเค เราจะปั่นไปอย่างใจเย็นๆ บทต้องใจเย็นอย่าตกใจอย่าตื่นตูมเกมนี้ต้องใจเย็นๆโอ้โห เมื่อไหร่จะเสร็จวะเนี่ย70แล้วครับผม 70% แล้วเพื่อนมาช่วยไปได้หนึ่งราย เย้ สุดยอดไปเลย เมื่อไหร่จะเสร็จว่า เฮ้ยจ้าชิวอนซื้อ 90% แล้วเนี่ยเร็วดิ ต้องปั่นมาแล้วนะผมเอ้ยล้มไปแล้วล้มแล้วครับผมเพื่อนล้มแล้วครับผม ล้มเฉลย ไอ้ลิ้นผ่านพูดเรื่องมันเนี่ย เขาพูดเรื่องวะยังไงอย่างเงี้ยลินแบกน้องลิน พี่มาช่วยแล้วเพื่อน โอ้โหมาแล้ว เหมือนจะเล่นไม่ได้นะตรงนี้เดี๋ยว ยากกว่า โอ้โหชิบหายเห็น เป็นไงล่ะสีชมพูอุ้ยอะไรวะปิดมาเหรอชิบหายแล้ววิ่งแล้วตอนนี้ไม่สนใจแล้วครับผมวิ่งแล้วผมวนไม้แล้วโอ้ยชิบหาย รอตีนดิมาดิวะอุ้ยชิบหายเฮ้ยอะไรอะ ไอ้เฮ้ยเมื่อกี้ไม่เห็นนะมันเฟดมาเหรอ โอ้โห เว้ยโดนแขวนแล้ว เฮ้ยมันมีโมลิใช่เปล่ามันมีโมลินะครับผม ผม เพื่อนเพิ่งวิ่งมาใจเย็นเพื่อน โอ้ ยากว่ะตัวนี้ค่อนข้างจะโหด เอาตุ๊กแมวแล้วออกไปออกไปออกไป ออกไป อย่ามายุ่ง เพื่อนจะมาช่วยเนี่ย หายแล้วเพื่อน นายใจเย็นนายใจเย็นอย่าเพิ่งเอาผมลงนะ นายใจเย็นนะเดี๋ยว มันจะแตกกันหมดแตกกันหมดเลยเดี๋ยวแตกกันหมดตี้เย็นเพื่อน โดนแขวนอีกนานไหมเนี่ย โอ้ย โอ้ยเจ็บเจ็บเพื่อนเจ็บเอารีสโตส มาดึงเรา ชิบหายออกไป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 บัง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 ให้บังให้ข้าสิโอ้โหไอ้บริบล็อกให้ข้าเลยชิบหายไฟทีนึงครับผม อะไรวะเนี่ยเพื่อนติดบอลไทม์เหรอไม่รู้ว่าผมไม่รู้อะไรเนี่ยเบิร์เพื่อนเหรอว่าเบิร์มัน เดี๋ยวเราต้องวิ่ง สับตีนแตกสับตีนแตกไม่ยุ่งไม่ยุ่งเกี่ยว โอเค ไม่ยุ่งอะไม่หิวอะไม่หิวเพื่อนละตอนนี้ผมเอาชีวิตผมให้รอดก่อนนะฮะ โอเคสับตีนแตกสับตีนแตกเนี่ยมันติดแผลลึก ใช่เป็นบอลไทม์ของเพื่อนหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวผมเอาแผลลึกออก จึ๊บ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 เดี๋ยวแป๊บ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 อุ้ยเหี้ยเพื่อนโดนโมลิชิบหายแป๊บ โมลิไปแล้วหนึ่งคนครับผม สดๆร้อนๆเลยครับผมโอ้โห รายต่อไปคือผมครับผมเดี๋ยวเพิ่มแป๊บนึงผมขอเอาแผลลึกออกก่อน ขอสาแผลลึกแผลปุ๊บหาแล้วมาเพื่อนฮิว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  โอเค วิ่งเข้ามาแม่ เย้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 ใกล้เสร็จแล้วเพื่อนสู้ๆเพื่อนเราเหลือกัน3คนนะเพื่อน เอ้ยข้าคืออะไรต่อไปที่จะโดนโบรินะเพื่อน เพื่อนต้องช่วยข้านะเพื่อนต้องโบริบล็อกให้ข้านะเพื่อน นายถุงมือคนนี้โดนบล็อกเป็นเป้าหมายนะครับผม เย้
โอเคปั่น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  เหลือหนึ่งเครื่องเหลือหนึ่งเครื่อง เหลือหนึ่งเครื่องต้องทำยังไง ชืบ อ้อมมาทางนี้เจอไม้หนึ่งแผ่นจำไว้นะฮะโอเค ไปต่ออีกการบินทำแปะอะไรครับโอเค โอเคกี่รอบแล้วครับ ชืบสองหน้าสองหลังสองหน้าสองหลังเฮ้ยเพื่อนเพื่อนปั่นอย่างนั้นเลยเหรอน่ากลัวมากเลย น่ากลัวมากเลย น่ากลัวมากเลยมาแล้วมาแล้วมาแล้วมาช่วยปั่นแล้วเฮ้ย นั่นมันศพเดวิดคิงนี่หว่าโอ้โหโรโมเล่ก็ตั้งศพไว้ตนาเลยนะครับผมนะก่อนเพื่อนไปสู่สุคติอุ้ยอุ้ยอุ้ยเมื่อกี้เกือบหลุดเกือบหลุดเกือบหลุดพูดถึงเดวิดคิงแล้วเกือบหลุดความตายใกล้มาเยือนพี่แล้วโอ้โหมันอยู่ริมนู้นแล้วผมยังเล่นได้อยู่โอเคโอเค เดวิดลาก่อนเพื่อน เราจะไม่ลืมนายเดี๋ยวเซลฟี่ด้วยนะปั๊บปั๊บเซลฟี่ด้วย เชื่อเชื่อเชื่อ เราจะไม่ลืมนาย นายเป็นคนที่ ยอมเสียสละเพื่อ ผมได้รอดชีวิตมาถึงตอนนี้ ไม่เดินไอ้น้องลินโมริครับผม น้องลินที่โคตรน่ากลัวเลยโอ้โห เพื่อนสู้ๆเพื่อน เชื่อไหมสักพักล้มอ่ะเชื่อผม ไม่นานล้ม โอ้เฮ้ยยังไม่ล้มว่ะเพื่อนลองพูดว่ะจื๊บผมกด skill check เกือบหลุดโอเคออกออกเพื่อนออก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 ไม่อยู่แล้วครับผมเฮ้ยผมไม่ได้ทิ้งเพื่อนนะผมแค่เห็นว่าเพื่อนไม่น่ารอดแล้วนั่งไงครับเต็มหูเต็มตาเลยไหมครับ โอเคโอเคเดี๋ยวเพื่อนออกเพื่อนออกเพื่อน เราจะเอาแต้มเพื่อนเพื่อนต้องออกเพื่อนเฮ้ยเขาตายแล้วปะหรือเปล่าวะแต่เขาตายแล้วผมจะไม่ช่วยแล้วนะ เขาน่าจะ ผมว่าน่าจะเฮ้ยต้องไปเช็คแป๊บนึง เราลงแขวนก่อน อุ้ยตายแล้วตายแล้วเขาตายแล้ว เขาตายแล้วเขาตายแล้วเขาตายแล้วใช่ปะ โอ้โหเขาตายแล้วออกเลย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 เพื่อนเร็วเลยเพื่อนเร็วเร็วดิเร็วเร็วเปิดเปิดเปิดออกมาเปิดออกมาโอเคโอเควิ่งวิ่งวิ่งโอเคมาดิออกมาดิสายย่อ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 สุดยอดไปเลยเพื่อนสุดยอดแย่แย่เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาเลยครับมันเก่งอะครับมันเก่งอะครับ สุดยอดครับผมโอ้โหหนีออกมาได้แบบชิวๆครับผมชิวตรงไหนไม่รู้เหมือนกัน โดนล้มไปทีหนึ่ง สายเนียนครับสายเนียนถึงชุดสีชมพูก็เนียนเหมือนกันครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับผม Pixel Master ลาไปก่อนครับวันนี้ bye bye โอเคสุดยอดอยู่ bye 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 เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม กด sub กดกระดิ่งรอไว้เลยนะฮะ